เอาใหม่สวัสดีครับ <laughs> กับคลิปพิเศษของกระผมนะครับ ก็คือสวัสดีครับคุณมิสเตอร์ Baby Ghost Gamer นะฮะ นี่คือ ไอ ดี ของข้าพเจ้าเองนะครับ
เขาได้ร่างพญางูขาว
จะมาเปิดนะฮะเมื่อตอนกลางวันนั้นที่ลง YouTube ไปนั้นเป็นของ เด็กในร้านนะฮะให้ผมเปิดให้นะครับ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับ
เจ้าไป
แล้วก็เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะจะไปเติมสองร้อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้เลยนะครับ ได้มาเราก็แลก shelf มาเลยครับ แลก shelf ตัวแพงกันนะครับ ตัวสองร้อยห้าสิบ shelf จะได้มาหมื่นห้านะครับ โอเค เรามาดูกันว่า ทีเนี้ย เราจะเปิดได้ตัวดีไหมสวัสดีครับ ผมเล่นรอบดึกนะครับ ได้ครับ คุณเจษซุมซิมนะฮะ อ่ะ เปิดนะครับ รับละ รับหมดเลย ดูกัน จะคุ้มไหมฮะ คุ้มพี่ ก็ได้มาในคอมมินี่นะฮะ อ่ะ สิบ เอ็ม นะครับ ก็ ผมจะไม่ ทำในสิ่งที่พวกคุณคิดนะครับ ผมจะทำในสิ่งที่ไม่คิดก็เปิดอันนี้ก่อนเลยนะฮะ อ่า อันนี้ มีโอกาสสุ่มได้นักเตะหนึ่งคนจาก top ห้าสิบนะครับ อ่า top ห้าสิบราคาของนักเตะนะฮะที่ติด top ห้าสิบ ก็รวมถึงมีโอกาสได้นักเตะ World Best หรือไทย Legend นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้จะดีหรือเปล่านะครับ ก็เปิดเลยนะครับ มานับห้าเลยกันนะครับ ขอเลขห้าแล้วกันนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จุ๊บ เย็บกูคุ้ม
โอ้อีกใบอีกไอ
กูคุ้ม
เอ็กไอว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวดูหน่อย
กูคุ้ม กูคุ้ม
โอ้
ตัวหลักตัวหลักวันนี้
รหัสใครรหัสใคร ไอดีใคร
กูไม่เปิดอันอื่นก่อนเลย กูเปิดอันนี้ก่อนเลย
ไอดีใคร
ไอ้นี่กลัวไอ้นี่หลักด้วย
เอ็กไอว่ะ คนค่อยแม่กับสุรชิตได้ครับ
เออเออเออ
คุ้มเว้ย คุ้ม คุ้มเว้ย คุ้ม
ผมนี่ยืนขึ้นเลย
ตัวที่เจ็ดแล้วครับ แต่นี่มันได้จากการเติมเว้ย โคตรไป
ไปแรกนี่ก็คุ้มแล้ว
What the fuck
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาไปอื่นต่อ
โอ้ย ต้องขอขอบพระคุณภรรเมียนะครับ ที่บอกเติมรถ แต่แต่เจ้า โอ้ โอ้โหโอ้โหกูคุ้มเว้ย แมวตื่นครับ
อย่างนี้คำจากแม่ไปดิ
แหกปากก็แมวตื่นเลยครับ คุ้มนะฮะ ใครที่บอกว่าคุ้มนะครับ คุณมิสเตอร์เบบี้โกดเกมเมอร์บอกว่าคุ้มนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
เจ้าก็บอกว่าป้าป้าป้า
ผมได้ชิโก้เหรอ ว้าวยินดีด้วยครับ
ไม่ไก่ได้เยอะหรอ
หมูเจ้ามากินนะเอา
คุ้มพี่บอกแล้วอ่าฮะตัวต่อไปนะครับ เปิดนี่เลยกู
ไม่ได้
ไม่สนนะฮะ
พ่อเดี๋ยวเพิ่ง
มานับพร้อมกันนะครับ
พอไหม
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สาม
ศูนย์แป๊บ โอเคครับไม่เป็นไรครับกูคุ้มแล้วครับ
ว่าง
โอ้ยลืมถ่ายอีบาไว้ว่ะโอ้ไม่เป็นไร
สามชั่วโมง
เปิดถอยหลังนะไม่เปิดมันคนอื่นนะคนอื่น
พี่ดูดิ
เติมเท่าไหร่ครับผมเติมไปร้อยห้าสิบนะครับ เป็นโปรแลกเชลนะครับคุณเจษซุมเซมนะฮะ
ซองไว้กี่วันเฮ้ยมีดมีดมันเก่า
ห้า สี่
อ๋อ
สาม
มีดมัน
สอง
อะไร
หนึ่ง
เฮ้ย
ศูนย์
ชั่วโมง
กุมแต่พี่นะสิ ผมแม่งได้แต่ตัวกาก
ได้หนานี่นะ
กินอะไรอ่ะ
มานี่มานี่มา
ผมเปิดไล่ลงเลยนะอ่านี่เลยครับก่อนเลยครับมามานับถอยหลังช่วยกันนะครับ
ราคา
ห้า
สามอีกสามอีก
สี่ สาม สองหนึ่ง
แซ่บ กินบ่ล่ะกินกินบ่
ศูนย์ รถ
เป็น
ก็ไม่สนครับกูได้ตัวที่กูอยากได้แล้ว
อันนี้เราเจ๊ว่า
ทำไมไม่ทำเลยอ่ะ
อีบ้า
ใช่ไหม
อยู่คนเดียวก็ได้สบาย
ใช่ไหมจริง
นี่ที่ไหน
เขามากเขา
แดงกว่า
งานแน่นอนเขาติดคอ
กินได้
อันนี้อินเลยอิน
ห้า
อันนี้
สี่ สาม สอง หนึ่ง
เขาหารู้ไหมว่าเรา
ศูนย์ หัวใจแทบจะวายเลย
มีสเต็ง สเต็งกูร้อยกว่าที
เอ้ย กวินบินได้ครับยี่สิบห้าเอ็ม
สเต็ง แปดสิบ
นะครับ
อย่างวะ
มันสเต็งได้แหละ
โอ้ยสะใจจุงเบย
เนี่ยต้องเอาเลยบวกเก้าที่บวกเก้าเหมือนออกไอ้ไอ้นี่เลย
ไม่นับละแม่งเปิดละ
เนี่ย
แปด เอ็ม นะ
หนักไอ้นี่อีก
หนักกว่านี่อันนี้คือสามเอง
อ่ะเอาฉลองครับมาร่วมฉลองให้กับอ่า
ออกจะเที่ยวไอ้นี่
อีบ้าของผมนะครับ
มันออกมันมาออกที่
อีบ้า อย่าด่าอย่าด่า ใจเย็นๆครับใจเย็นๆคุณเฟสครับใจเย็นๆครับ
ลงเพิ่มให้มันเร็วสิ
คุ้มแต่ที่ละสิ
เฮ้ยแม่ง
คุณ
บ่ต้องกินไรหรอก
ต้องมาสู้มันระดับน้ำเลย
เดี๋ยวก็
แซ่บจะได้รับมือนี้นะ
แซ่บไข่ไก่มื้อไหนก็ใส่ไข่เป็ดก็แซ่บ
โอ้ตายมันมันเล่นนี่ไม่ได้เนี่ย
นี่ไข่ไก่ขาว
บอแล้วมันก็หวานพอดีนะ
ระดับด่านนี่
อืม
ใจเย็นครับคุณเฟสนะ
เริ่มมาสิ
วันนี้ต้องดวลกับอีบานแน่
หกแล้วก็ ห้าสิบหกแล้วก็ห้องเจ็ด
เป็นไงหนึ่งสองอ่ะ
เจ็ดใช่ไหม
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ห้องเจ็ดแล้วก็
คุณทีวรานะฮะ
ห้องที่หกสิบสอง
ที่คอยสนับสนุนและโดเนทผมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เจ็ดแล้วก็หกสิบสองเฮ้ยหกก่อนดิ
ไม่ว่าจะเป็นเดือนที่แล้ว
หกแล้วก็เจ็ดสิบสอง
ก็โดเนทนะคุณทีวรานะครับ
ทำไมเรียก
มาเดือนนี้ก็
หกหกแล้วก็เจ็ดสิบ
เป็นคุณทีวราคนแรกนะครับที่โดเนทให้กับ
หกแล้วก็อันนั้นหกแล้วก็
ที่คิวเก่า
ข้าพเจ้านะครับ
หกแล้วก็ห้าสิบหก
คนแค่หนึ่งคิวสามเลย
หกแล้วก็ห้าสิบหก
ไม่บอก
ทำไมไม่มาให้ตรู
บอกเลย เยอะ
แล้วก็ ห้าสิบหกด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
ว้าวใน
ขอบคุณครับ คุ้มแล้วผม
ฟัง
ตัวแรกเลยบอก
คุ้ม
สกิลบอล
ตัวแรกเลย เปิดเลยเปิดแบบ
โอ้กูได้รับ
เปิดแบบพาเราก็คือแบบ
เลย
<coughs> ปกติเขาจะจะเรียงจากตรงที่กากขึ้นไปหา การ์ดที่กากไปหาการ์ดเอ่อ
เท่าไหร่นะ
นะ
การ์ดสุดท้ายไง
ห้องพี่เหรอ
อืม
แต่ฉันผ่าเปิดการ์ดที่กากไอ้ปัดการ์ดการ์ดโหด
เออห้องพี่ห้า ห้องพี่หกสิบสอง
เข้าบนก็รอด
ก่อนเลยอ่ะ <laughs> มันก็เลยได้ไง
ทำไมวิ่งมาดิวิ่งมาวิ่งมามา
ของดีจิมจิม เอาอีบามาลองกับผมเลย
กี่บาท
ได้นะครับจะเตะชั่วโมงนี้นะฮะเดี๋ยวเอาเข้านะครับผม เดี๋ยวขอขอปิด
เอารอดไม่ดอนดอน
อ๋อรู้แล้วทำไม
ทีเดียว
ขอปิดเทปนี้ก่อนนะครับ
มันใส
เร็วดอนเร็วเร็ว
ครับผม ขอบคุณครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ
แป้ง
ผมสวัสดีคร
ดอน
ใส่แป้งข้าว
ับ
ไม่โดนสักทีมันเฉยเลย
เจ้าด้วยของเราไม่มีแล้วมั้ง
อ่า
นี่แหละพี่เอิญอ่ะไม่เชื่อถามไหม
บันทึกก่อนนะครับจุดบันทึกก่อน